พระสมเด็จราชาดำพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับ เป็นพุทธศิลป์สุโขทัยอู่ทองนะจุดที่สังเกตก็คือ พระพักตร์ท่านนี้จะค่อนข้างที่จะเหมือนผลมะตูมใหญ่นะครับแล้วก็เกศนี่ เป็นปลีกล้วย จรดซุ้มครับ อกผายนะอกผายแล้วก็เอวเนี่ยเป็นเอวกระบอกลงมานะชายจีวรบาง แล้วที่ ตักท่านนี้นะครับเรียนตักนี่จะเราเห็น แข้งขาซ้ายนี่ชัดเจน นะฮะ อันนี้เป็นพุทธศิลป์ของ สุโขทัยนะฮะทางฐาน เขียงด้านนี้สอบตรงขึ้นไปแล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะเอียง เข้าหา ฐานขาสิงเล็กน้อยนะฮะ องค์นี้สวยงามที่มีกรอบกระจกทั้งสองด้านนะฮะซึ่ง พระมีกรอบกระจก ค่อนข้างหายากนะฮะส่วนมากแล้วก็จะตัดตรงครับ